ราคเปยยาล ร้อยสี่สิบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันยอดเยี่ยม สอง สวนานุตตริยะ การฟังอันยอดเยี่ยม สาม ลาภานุตตริยะ การได้อันยอดเยี่ยม สี่ สิกขานุตตริยะ การศึกษาอันยอดเยี่ยม ห้า ปจิริยานุตตริยะ การบำรุงอันยอดเยี่ยม หก อนุสสตา นุตตริยะ การละลึกอันยอดเยี่ยม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการนี้แล เพื่อรู้ยิ่งราคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง พุทธานุสติ การระลึกถึงพระพุทธเจ้า สอง ธัมมานุสติ การระลึกถึงพระธรรม สาม สังฆานุสติ การระลึกถึงพระสงฆ์ สี่ ศีลานุสติ การระลึกถึงศีล ห้า จาคานุสติ การระลึกถึงการบริจาค หก เทวตานุสติ การระลึกถึงเทวดา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการนี้แล เพื่อรู้ยิ่งราคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการ เพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรมหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง อนิจจสัญญา สอง อนิจเจทุกขสัญญา สาม ทุกเขอนัตตสัญญา สี่ ปหานสัญญา ห้า วิราคะสัญญา หก นิโรธสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมหกประการนี้แล เพื่อรู้ยิ่งราคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรมหกประการ เพื่อกำหนดรู้ราคะ เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับไปแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจริญธรรมหกประการนี้แล เพื่อความสละคืนราคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยสี่สิบเก้า ภิกษุทั้งหลายบุคคลควรเจริญธรรมหกประการ เพื่อรู้ยิ่งโทสะ ความคิดประทุษร้าย เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความสละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะโมหะ ความหลงโกธะความโกรธ อุปนาหะ ความผูกโกรธ มัคคะความลบหลู่คุณท่าน ปลาสะ ความตีเสมอ อิสสาความริษยา มัจฉริยะ ความตระหนี่ มายา มารยา สัทยะความโอ้อวด ธัมภะ ความหัวดื้อ สารัมภะ ความแข่งดี มานะความถือตัว อติมานะ ความดูหมิ่นเขา มัทะความมัวเมาปมาทะ ความประมาท ภิกษุทั้งหลาย บุคคลควรเจริญธรรมหกประการนี้แล เพื่อความสละคืนปมาทะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ราคเปยยาลจบ ฉักกนิบาตจบบริบูรณ์